นะที่จุด
เอาฉีดฉีดฉีดตัวนี้น่ะ
ฮะ
ใส่เข็ม
อ๋อ
ใส่เข็ม
ปังปังปัง
ปัง
จากคุณหมอเป็นจอห์นวิกเลยพี่น้องปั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 ง
ปัง
ปัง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  จากคุณหมอเป็นจอห์นวิกครับ ปัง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 
หายไป หายแล้วป่ะ แสบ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 เจ็บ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 
ไม่เจ็บหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บหรอ
แมนเจ็บแห้ง เฮ็ดอีหยัง นั่งเฮ็ดอีหยัง เจ็บไปไหน ฮะ ไม่เห็นเลยล่ะ เห็นแต่พ่อแบ่ง
แห้งแล้ว
เออเดี๋ยว ตีคนเนาะ เอานั่งเฮ็ดอีหยัง
น้ำขี้หมอ
หาหมอ ครับอ่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งให้แน่เบิ้งแค่ให้แน่เอา
เป็นแผลเหรอ
เป็นแผลเป็นแผลเอาเฮ็ดเฮ็ดอ่ะเนี่ย อ่ะเป่าเป่าให้นะ เออเป่าเป่าเป่าแล้วเป็นหมอ เป็นหมอเป็นหมอเป่าเป่าเป่า เป็นหมอเป่าให้แน่
แม่เสียสาว
อืมทายาทายาเอาฉีดยาฉีดยาฉีดยา ฉีดยาเขาฉีดตรงไหน เอา ฉีดยาเขาฉีดตรงไหน
เลยเลย
แม่
เขาฉีดตรงไหนฉีดยาไหม
แม่เสียสาว
อืม
มา
อีหยัง
โอ๊ย
โอ๊ย
ปัง
เออปังปังเออ
ปังปัง มาหมอมา หมอมา
หมอมาบอกอ้าวหมอมาฉีดยาฉีดยา
ได้
ฉีดยา
แล้วแล้ว
เออหายแล้ว อ่ะ หายไหม อ่าใช่ทำไม เออหายแล้วอืมอืมหมอก็เก่งเถอะวะ เออยามาหาหมอมึง อืม ยาหาหมอยา มาหาหมอเนี่ยเขาเป็นพยาบาลเออ มาฉีดยาให้เขาเนี่ย
ปังปังปัง
ฉีดยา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 เห็นไหมฉีดยา
ฉีดยาแล้วลูก หมอหมอหมอฉีดยานะครับ เป็นโรคภูมิแพ้ความหักครับ
นะ
หมอครับ โรคภูมิแพ้เข้ามาครับ
ไอ้
ฉีดยานะครับ
ไอ้
ฉีดยานะครับ ฉีดยานะครับ
มามา
โอเคโอเคโอเคครับเอาฉีดยานะครับเอาทายาเอา
หายแล้ว
ยังยังมาหายครับอีกทีนึงอีกทีนึง ไม่ไม่ เออหายแล้ว หมอก็เก่งเหรอวะเอาไม่ไม่ไม่เอาเอาฉีดยาฉีดยา ฉีดยาฉีดยาลูกเออเออหายแล้วเออหายแล้ว
ไม่ฉีดนะ
ไปใส่มันเป็นหมออ่ะหมอหมอฉีดยาเนี่ย เขาอยากฉีดยาเห็นแผลแผลหายไป โอเค
หาย
เอาคือบ่หาย เฮ็ดให้เฮ็ดเฮ็ดให้ดีๆเนี่ย หมอก็อย่าทินหมออย่าทินบ่ เอาหมอ ฉีดยาเนี่ย ฉีดตูดฉีดตูดเด้อ
ฉีดตูดเหรอ
แมน
หนึ่ง
เอาฉีดตูดให้นะ
อ๋อ อ่านะฉีดตูด
เอาฉีดฉีดฉีดตูดนี่น่ะ
ฮะ
ใส่เข็ม
อ๋อ
ใส่เข็มยัง
ไม่ ไม่
มันแม่งอย่างแม่งกุจีฉี่เลย
ไม่ฉีดเลย
แมนเอาไปฉีดยาฉีดยาลูก ระวังมือระวังมือ อ่ะหมอ ฉีดตูดให้นะ ฉีดตูดให้นะลูก โอเค
หายแล้ว
หายไป
หายแล้ว
หายแล้วบ่ แสบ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 เจ็บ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 
ไม่เจ็บหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บหรอ
แมนเจ็บแห้ง ฉีดดังนะ หมอหมอหมออ่ะฉีดฉีดตูดนะฉีดตูดนะ หายไป หมอจะไปไหนอีก
ไม่ฉีดตูดเลย
ปิดเหี้ยเอา เอาไหมเอาไหมเอาไหมหมอ ฉีดดังนะ หมอก็ยังไปดูเนี่ย มันจะถึงมือวันนี้วันนี้ อ่านั่ง เขาบอกเขาอยากฉีดตุ่นละ อ่ะเห็ดแพ้นะเห็ดแพ้นะ เห็ดแพ้นะ เอาเอาหายไปหายไป เห็ดอีหยัง นี่หมอใหญ่มาแล้ว ยกโต๊ะใหญ่มาเลยวะอู้หมอคือโต๊ะใหญ่แท้ หมอ อ้าว เอาโต๊ะใหญ่มาแล้วมานั่งนี่
มานั่ง
โอ้เห็นหมอ ให้อัน คนไข่นั่งที่โอเคเอาอ่ะหมอ
ไปแล้ว
หายไป
ไปแล้ว
อุ้ยหมอมันเร็วไปวะ เอาไหม
ทำไมอ่ะ
เจ็บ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 
แล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บเร็ว เอา เอาเตามาให้ยัง
อาจารย์
หมอครับผมเจ็บนิ้วไหม
ดู เจ๊บอก
ถึงมีดบาดเฮ็ดแผลให้แน่
ไม่ใช่ ไม่ใช่บอกเหรอ
เอาเร็วหมอเร็วเฮ็ดแผลให้ลูก เอาเอาหายไป
ให้แล้ว
หายแล้วบ่ ไม่คือหายแล้วแท้
ให้เออ
หมอ หมอเฮ็ดอีหยัง หมอ
หมอมาแล้ว
มามามา
อยากนั่ง
หา
หาหมอ เอาอ๋อโอเคอะไรล้างมาใหม่แล้วเอาฉีดยาหมอเนี่ยหมอครับฉีดยาเนี่ย เอาฉีดตุ๊ด ฉีดตุ๊ดเร็ว
คุณหมอเจ็บท้อง
ไม่ใช่เหรอ
เออเจ็บท้องคุณหมอ
เก็บท้องเหรอ
เบิ่งเห็นแน่ เจ็บท้องแล้วคุณหมอ เอียงเอาเอายังใส่หายแล้วเอาก็หายไปแท้
หายแล้ว
พ่ออ้วนพูด
ว่า
คุณหมอเจ็บท้อง
เอาหมอหมอ
ท้องหมอ
ทายา
มันแม่นสิมาลูกบ่นี่แม่นสิมีลูกบ่
น่าเหรอ
มีน้องมีน้องนี่มีน้อง พ่อมีน้อง อืม
อย่างหมออัน
เป็นโรคเป็นโรคอีหยัง
หมอทิพย์หมอทิพย์
มันดีแล้ว
มาเตียงมาเตียง
เป็นหยังเย็บแผลบ่
หยิบ
ฮะ
พอเจ็บท้องจะเย็บแผลให้เนาะ ล้างแผลยัง
ล้างแผลไปดิ ล้างแผลให้แน่
เหรอ
เออล้างแผล
อืม
อีหยังรอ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  อื้อ ไปอาบน้ำบ่ เราไปอาบน้ำ
อาบแล้ว
ไปอาบน้ำ
แล้ว
งับเลย
คุณหมอแปรงฟันไป
ไปแล้ว
เอาแปรงแล้วบ่คุณหมอขีดตัวเหรอวะ
หมอบ่อยากแปรงฟัน
หมอไม่อยากแปรงฟันเลยเนี่ย
อ่ะหมอหมอทายาเนี่ย
ทายาทายาพอแล้ว
ใช่เหรอ
อืม
เออ
ใช่ละ
เออ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนไปใส่
ไปใส่ไปใส่
ให้เราเหรอไป
ฮะ
พาไปดูสิได้เล่มอะไรไป
ไปใส่
ไปยัง
มาข้างล่าง
ฮะ
เขาจะเปลี่ยนคลินิกบ่
มาแล้ว
ฮะ
มา
ไป
ยัง
ไปใส่เอา
ข้างล่าง คนคุณหมอ
แล้วใช่แล้ว
ฮะ ทายาแล้ว
ทายา
ไปใส่
ทำไหมทำไหม
ทำไมทำไม เอาเก้าอี้คุณหมอมา โอ้เก้าอี้ยังคุย
ยังนี่
เก้าอี้เอียงเนี่ย
ไป
ฮะ เก้าอี้เอียง
อีมาแล้ว
ไอ้ดูดนมเลยนม อ่ะดูดนมโอ้ ฮะ
หายไป
คุณหมอ
หายแล้ว
ว่ากองด่ากองก้น
หมอยังบ่หายอยู่
คุณหมอตรวจแล้ววะนี่ตรวจแล้วไปนี่ตรวจแล้ววะ ฮะ คุณหมอตรวจไป
หมอย่างนี้
ตรวจไปใส่ สะบึกเด้อสะบึกเด้อ ปั้ง
ก็
ปัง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 
ปังปัง
ปัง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 
ปังปัง
จากคุณหมอเป็นจอห์นวิกเลยพี่น้องปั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 ง
ปัง
ปัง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 
ปัง
ปัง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  จากคุณหมอเป็นจอห์นวิกครับ ปัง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 
ตาย หมอตัวหมอหั่งพังอะ
เยี่ยนี่ ปัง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  โอ้ เนี่ยเอาครับ โอเค อ่ะพี่ยังต่อฮะนี่
ไม่
หืม พ่อหายแล้วป่ะดิพ่อหายแล้วป่ะ
พอจะอาบน้ำนี่เนี่ย
พ่อจะไปอาบน้ำไหมฮะนี่ ฮะ ตรวจก่อนโอ้ยผมเอาพ่อไปอาบน้ำเด้อหายแล้ว
พอไปแล้วคนไข้ไปแล้ว
บ๊ายบาย เอานอนแล้วเอา
อ้าว ยายคลินิกเหรอ
ปีปีปี
เขายายคลินิกไหม
ปีเก็บปีเก็บปีเขา
ยายคลินิกไหม
แล้วนอนนอน
เอาเลย
นอนนอนนอน
โอเคโอเคเอานะ
นอนนอนนอน
โอเคนอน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 
นอนนอน นอนแล้ว นอนแล้ว นอนแล้ว
เอาฮะ คืออยากคลินิกดูดูแท้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้เหนื่อยบ่ได้ อ่ะหมอเฮ็ดอีหยังนั่น อืมตัวหมอห่างเลยเหรอ
อยู่นะ อยากเล่นกับพี่